จากคนรวยแต่ก็มาซวยที่คนจน ปิดบังไทม์ไลน์กันหลายคน ก็เลยตรวจค้นกันยากหน่อย โควิดรอบสามมันลุกลามกันไม่น้อย เกิดจากคนรวยชอบนุกกับร้อย คนจนต้องพลอยรับกรรม จากที่ทองหล่อกทมหลายคนรู้ดี ทุกข่าวทุกช่องทีวี ออกข่าวเรื่องนี้ที่เขามาทำที่คลิกท่านครับบกปิดความลับเรื่องเล่าเหล่านั้นแขก VIP ที่มาสังสรรค์สิบร้อยพันยันรัฐมนตรี คลัสเตอร์ใหม่โควิดเมืองไทยมาอีกแล้ว ดารานักร้องติดกันเป็นแถว รุนแรงอีกแล้วนะคราวนี้ ประมาทกาดตกแล้วมาเกียกแก VIP นักการเมืองและรัฐมนตรีพาโควิดนี้ติดทั่วเมืองไทย คนจนอดตายเพราะความมักง่ายของคนรวย กินเหล้าเที่ยวพับหับเจ้าช่วยช่วย พวกเราต้องสวยกันใหญ่ เขาติดโควิด